ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยค่ะจริงๆเกือบจะเกณฑ์ปกติแล้วล่ะค่ะมันอาจจะเป็นแค่เหมือนอาจจะทานยารักษาแบบไข้หวัดใหญ่ที่ผ่านมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแข็งแรงนะคะไม่ได้เป็นอะไรเลยก็จริงๆขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ
เออ อืม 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 อืม
ต้องไปพบหมออะไรอยู่ประจำหรือเปล่าคะ
ก็ตอนนี้ก็ตรวจเลือด3 เดือนครั้งค่ะอย่างที่ผ่านมาจะตรวจเดือนละครั้งเพื่อ recheck แต่ว่าตอนนี้ก็หมอบอกว่าดูสบายใจแล้วก็
เออ
3 เดือนครั้งเพื่อที่จะเหมือนเช็คเพื่อให้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อืม
จริงๆไม่ระวังอะไรเป็นพิเศษเพราะเป็นคนระวังอยู่แล้วค่ะคือเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองอยู่แล้วนะเอาจริงๆไม่ว่าจะแบบเรื่องนอนพักผ่อนทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่มีอะไรพิเศษค่ะ
อืม อืมอย่างก่อนหน้านี้มันมี
จอยค่ะตอนข่าวออกไปคนตกใจกันไหมอ่ะ
จริงๆตกใจเยอะค่ะคือเพื่อนหรือว่าคนสนิทอะไรอย่างเงี้ยขนาดเอาใกล้ๆแบบคนใกล้ตัวอย่างเช่นเต๋ออย่างเงี้ยโทรมาถามจะบอกเต๋อเดี๋ยวก่อนเล่าให้เต๋อฟังไปตั้งนานแล้วไหมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
คือพอเหมือนมันเป็นข่าวเงี้ยคนก็เหมือนจะเริ่มแบบโอ๊ยตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆไม่เป็นไรเพราะว่าจอยค่อนข้างปกติเหมือนที่ผ่านมาจอยก็ปกติค่ะ
อืม อืมอย่างก่อนหน้านี้มันเหมือนรุนแรงแบบเออมันสามารถลุกลามไปเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือด้วยค่าที่มันออกมาแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะพอเราได้ปรึกษาคุณหมอเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็คืออุ๊ยถ้าเกิดว่าเป็นมะเร็งอาจจะต้องเป็น100อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่อาจจะแบบแค่มากกว่าปกติประมาณสัก2เท่าแต่ว่าพวกค่าพวกนี้มันจะค่อยๆลงคือร่างกายคนเราสามารถเป็นได้ค่ะแต่ว่าแข็งแรงนะคะแล้วก็ตอนนี้แบบยืนยันว่าหายเป็นปกติมากค่ะ
อืม อืม เออ
แต่ก่อนหน้านี้พี่จอยก็เช็คร่างกายปกติอยู่แล้วใช่ไหม
คือที่ทราบเพราะว่าเช็คประจำปีค่ะคือจริงๆทุกปีจอยจะเป็นคนตรวจสุขภาพทุกปีอยู่แล้วมันก็เลยเหมือนแบบคนอื่นอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำสมมติว่าบางคนอาจจะมีแต่ว่าไม่เคยตรวจก็เลยไม่รู้แต่ด้วยความที่จอยอาจจะเป็นคนที่แบบ
อืม
recheck ร่างกายตลอดเวลาค่ะ
อืมมันส่งผลเรื่องงานเราบ้างไหมคะว่าเราต้องดูแลตัวเองให้มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็คือปกติอยู่แล้วจอยเป็นคนทำงานเสร็จก็กลับบ้านพักผ่อนอะไรอย่างงี้อยู่แล้วก็เลย
อืม อืม
ไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบดูแลเพิ่มเติมหรือว่ามีผลกับงานก็ไม่มีค่ะ
เหมือนอย่างอาเล็กเองก็ไม่กล้าถามเรื่องสุขภาพเราที่แบบฟังดูแล้วมันรุนแรง
จริงๆเขาก็รู้นะคะถ้าเหมือนคนใกล้ตัวจริงๆก็จะรู้ว่าคือมันไม่ได้เป็นอะไรมากอะค่ะ
อืมเล็กดูแลยังไงบ้าง
ไม่ได้ดูแลอะไรนะ ปกติเพราะว่าจริงๆจอยก็ดูปกติก็ดูเป็นคนปกติอะค่ะไม่ได้แบบว่าอะไรเพียงแต่ว่าแค่ค่าผิดปกติเฉยๆแล้วหมอก็แค่เฝ้าระวังแต่ว่าถามว่าเป็นอะไรหรือยังยังไม่ได้เป็นค่ะ
อืมๆ
พี่เล็กมีอาสาจะพาไปตรวจเช็คหาหมอไหมคะ
อืม
โอ้ไม่น่าว่างค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะ
จอยตอนนี้ถือว่าโล่งสบายใจไหมคะ
สบายใจค่ะพอคุณหมอบอกว่าเฮ้ยค่ามันค่อยๆลงก็แปลว่ามันเป็น sign ที่ดีเราก็เลยไม่ได้กังวลอะไรแล้วเลยค่ะ
ไม่เป็นหวั่นว่ามันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่กลัวแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราค่อนข้างที่จะเหมือนอยู่กับคุณหมอใกล้ชิดแต่ว่าจริงๆทุกโรคอะค่ะถ้าเกิดว่าเราแบบว่าค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับคุณหมอเราค่อยตรวจอยู่ตลอดเวลาคืออะไรที่มันเป็นมันก็สามารถที่จะรักษาได้ในช่วงต้นๆอยู่แล้วค่ะ
ใช่คะแต่เวลาทานอาหารเนี้ยเหมือนเราเวลาทานอาหาร ถ่ายเปรี้ยวขวา
อืม
มีแบบเออบางอย่างแบบไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ไม่ ไม่ระวังนะ คือถ้าสมมติว่าจอยไปทำงานหรือว่าไปกินกองถ่ายก็คือปกติเหมือนคนอื่นเลยแต่ว่าแค่ถ้าสมมติเรากลับบ้านเราอาจจะเลือกทานอาหารที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องออกกำลังกายเยอะกว่าเดิมไหมพี่
พี่จอย
จริงๆคนออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะแต่ว่าออกเท่าที่มีเวลาที่จะออกค่ะแต่ก็พยายามออกกำลังกายเยอะขึ้นค่ะ
พี่จะถามถึงทริปฮ่องกงได้ไปกันหรือยัง
ไปมาแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่
อ๋อปกติเลยค่ะก็จริงๆไปกันหลายคนไปกัน9คน10คนนะคะทริปนี้คือไปกันเยอะมากค่ะก็ไปไหว้พระไปช้อปปิ้งไปกินข้าวอะไรปกติค่ะ
มีแยกกันเดินสองคนไหมพี่
ได้ อ่า
ไม่มีนะส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นกลุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้มีซื้ออะไรเป็นพิเศษหรือในทริปอะไรกันนี้บ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะก็ซื้อรองเท้าซื้อเครื่องสำอางอะไรปกติเหมือนเราไปช้อปปิ้งไม่มีอะไรพิเศษ
ใช่ค่ะทริปนี้แฟนๆก็มองว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยมีรูปคู่หวานๆเหมือนทริปอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีอยู่รูปหนึ่งนะ <laughs> มีลงคนละรูปก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าจริงๆเวลาลงไปบางทีมันก็มีประเด็นเนาะคือเราก็ไม่ได้อยากจะแบบมีประเด็นอะไรก็อยากจะแบบว่าปกติเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีลงบ้างก็คือลงรูปกลุ่มบ้างรูปคู่บ้างรูปเดี่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รูปหนึ่งไงรูปปกติ
แฟนๆเรียกร้องอยากเห็นรูปคู่เยอะไหม
ก็จริงๆเขาก็ต้องอยากเห็นน่ะค่ะแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยก็เราก็ลงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลงแต่ว่าก็ลงประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อย่างที่บอกว่าอะไรก็มันจะเป็นประเด็นได้ก็ไม่ค่อยอยากเป็นประเด็นมากค่ะ
ไม่อยากให้เป็นกระแสถ้าลงเยอะเกินไปอะไรอย่างงี้
คือถ้าเกิดสมมติลงรูปเยอะเดี๋ยวก็จะหาว่าเฮ้ยเนี่ยเรียกเรตติงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่อยากได้ยินอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนที่จะมาเรียกเรตติงหรือว่าจะมาสร้างกระแสคือไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
อืม จริงๆก่อนหน้านี้มันมีข่าวอะไรแบบนี้ออกมาทำให้แบบเราท้อหรือยังไงบ้างคะ
ไม่ได้ท้อนะคะไม่ได้รู้สึกคือเราเข้าใจค่ะแต่ว่าจะว่าคนสมัยใหม่อาจจะมีความ sensitive ในเรื่องของการแบบคอมเมนต์หรือว่าในเรื่องของความคิดอะไรนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่อยากจะไปรบกวนเขาเนาะในความคิดอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าจะแบบไปสร้างกระแสหรือว่าอะไรคือบางคนเห็นแล้วก็จะรู้สึกไม่ชอบหรือเห็นแล้วเฮ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าก็ลงประมาณหนึ่งคือเราเข้าใจว่าคนที่อยากเห็นก็มีคนที่ไม่อยากเห็นก็มี
อืม อืม เออ
เราก็เลยกลางๆแล้วกันค่ะ
จอยอย่างช่วง อย่างช่วงนี้ภาพหลุดค่อนข้างบ่อยพี่จอยรู้สึกไงบ้างคะ
ภาพหลุดเหรอเราไม่มีอะไรที่จะมีภาพเป็นภาพหลุดอะ
อืม อืม
เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะกลัวหรือว่าอะไรค่ะ
อืมอย่างภาพที่
ก็คือบริสุทธิ์ใจไปไหนก็ไปปกติอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไปไหนก็ไปปกติค่ะ
อย่างตอนนี้หลังจากไปเที่ยวมีเวลาเจอกันบ่อยขึ้นไหมคะพี่จอย
ยัง
ก็เจอกันบ้างแต่ว่าน้อยค่ะด้วยความที่เหมือนงานยุ่งทั้งคู่ค่ะ
ใกล้ใกล้จะถึงวัน meeting แล้วใช่ไหมพี่ meeting คู่กัน
มีตติงอาทิตย์นี้ค่ะ27 27ค่ะ
เป็นไงบ้างพี่จอยเตรียมอะไรไว้เซอร์ไพรส์ไหมคะแฟน
เราไม่ได้เตรียมอะไรเลยเขาต่างหากที่จะเซอร์ไพรส์เราเพราะว่าเป็น
ๆเออ
meeting ที่น้องๆจัดเอาจริงๆจอยยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้างนะคะเขารู้แต่ว่าเป็นแบบว่าไปเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อะไรบ้างเราก็ไม่รู้
เออ เออเรา อืมเราจะมีแบบวางแผนกับอาเล็กเซอร์ไพรส์กับนี้ไหมคะ
จะมีเซอร์ไพรส์พิเศษของเรา
แฟนๆบ้าง
เออเนาะ <laughs> ยังไม่มีค่ะเอาเป็นว่าถ้าเซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ที่งานเลยค่ะ
<laughs>
ตื่นเต้นไหมคะแฟนๆแบบ
เออ
support เราจนแบบมี meeting
คือดีใจมากกว่านะคะที่มี meeting อย่างที่บอกมันปีที่3แล้วแต่ว่าถามว่าตื่นเต้นไหมเราไม่ได้ตื่นเต้นเพราะว่าทุกคนเราค่อนข้างจะได้เจอกันอยู่แล้วยกเว้นคนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ค่อยได้เจออาจจะเจอกันตาม IG อะไรอย่างเงี้ยก็คือดีใจที่ทุกคนจะได้มาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็เหมือนมาสนุกสนานด้วยกันค่ะ
อย่างแฟนคลับธีรณีก็ยังเหนียวแน่น
เหนียวแน่นมากค่ะแล้วก็เหมือนแบบจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือเราก็ยังแปลกใจเนาะว่าจอยกับเล็กไม่ได้มีผลงานอะไรด้วยกันแต่ว่าเหมือนธีรณีก็ค่อนข้างจะแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆก็จะมีเป็น gen ๆหลายๆ gen มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ